วันนี้นะครับกับขุนแก้วรอริน channel 4เขาเรียกอะไรล่ะ5ผู้ถูกกล่าวหาม็อบ24กันยาไม่ต้องหัวเราะเลย
เป็นความเรียวของเจ้าของช่อง
เอา ไปให้หน่อยไปให้หน่อยคดีอะไรยังไงวะม็อบ
ค่ะ
ทวงว่าไม่ใช่
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มารายงานตัวนะคะตามนัดพบอัยการคดีวันที่ 24 กันยาค่ะเป็นคดีการชุมนุมหน้ารัฐสภานะคะซึ่งวันนั้นเองเนี่ยจริงๆจุดประสงค์พวกเราเนี่ยคือการไปรอดูการประชุมสภาในเรื่องของการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเนาะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยได้มีเจ้าหน้าที่รัฐสภาหลายคนที่หนีกลับก่อน พวกหนูก็เลยปักหลักกันอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีการปราศรัย
สวัสดีครับแฟนๆขุนแก้วรอริน channel วันนี้มาที่อัยการถนนรัชดาภิเษกคดีม็อบชุมนุมหน้ารัฐสภานะมี5คน ที่จะต้องตำรวจสน.บางโพส่งสำนวนมาให้อัยการพร้อมผู้ต้องหาส่งให้อัยการคดีหนักก็112 116หมิ่นเบื้องสูงแล้วก็ยุยงปลุกปั่น ความจริงก็มีทั้งหมด5คนแต่ว่า5คนเนี่ยก็คือน้องไม้หัวแล้วก็อีก2คนมีทัตเทพด้วย แต่ทัตเทพยังไม่นี่เขา action กันนะ เดี๋ยวจะมันก็จะค่อนข้างฉุกละหุกนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่หุกหรอกเนี่ยเขาทำใหม่ให้พวกช่างภาพได้สวยๆ ให้ช่างภาพได้ภาพแบบสวยๆมันก็ action ได้
แล้วว่าเป็นการจัดฉากให้พี่ๆฉันดีเลยนะคะอันนี้
โอเคเดี๋ยวเลี้ยงเบียร์ครึ่งป๋องค่าจัดฉาก
น้อยไปเปล่า ไม่ได้กลัวเพราะว่าเรายังเห็นพี่น้องประชาชนที่พร้อมสู้ไปกับเรา เรายังเห็นคนหลาย ๆ คนที่ยังยืนหยัดต่อสู้ เรายังเห็นคนบนท้องถนนที่ออกมาให้กำลังใจเรา เรายืนยันว่าฝันของเราและฝันของประชาชนเนี่ยก็คือผมยังยืนยันว่าจะ ยังคงสู้ต่อจะไม่กลัว แต่ก็ยังกังวลว่าต้องใช้เพลงสารภาพอยู่
ครับกับครอบครัวมีการพูดคุยบ้างไหมครับแล้วเขาว่ายังไงบ้างครับ
กับครอบครัวก็มีการพูดคุยบ้างครับ ส่วนใหญ่ผมก็ เขาก็ให้กำลังใจผมผมก็ให้กำลังใจเขาเขาก็จะพูดว่าเออไม่มีอะไรหรอก ผมก็จะพูดว่าใช่เดี๋ยวเราก็ชนะแล้วอะไรประมาณนี้ ก็เป็นการพูดคุยกันระหว่างแม่กับพี่อะไรประมาณนี้ครับ ครับผม
วันนี้เนี่ยทางอัยการนัดพบ5คนแต่ทางด้านของฟอร์ดเนี่ยยังไม่มาได้มีการพูดคุยกับฟอร์ดบ้างไหมครับใน
อันนี้ผมก็ยังไม่ได้พูดคุยครับ แล้วก็ยังไม่ทราบรายละเอียดเหมือนกันครับ
แล้วก่อนหน้านี้ล่ะครับเรามีการพูดคุยบ้างไหมครับ
ก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้มีการพูดคุยเช่นกันครับ ก็คือ
อืม
ก่อนหน้านี้ผมก็ไม่ได้ติดต่อกับฟอร์ดมานานแล้วครับผมก็อยู่คนละกลุ่มกันด้วย
ครับ อืม
ครับผมแล้วก็
แล้วกับทางกลุ่มล่ะครับทางด้านของฟอร์ดเนี่ยมีการมาติดต่อหรือพูดคุยกันบ้างไหมครับเกี่ยวกับ
ทางกลุ่มของฟอร์ดเราก็จะรู้จักกันกับฟอร์ดในฐานะ เยาวชนปลดแอกซึ่งก็ติดต่อกันบ้างทางพี่อั๋วจุฑาทิพย์ศิริขันธ์
อืม ครับ
ครับผมก็ยังติดต่อกันอยู่แต่เรื่องฟอร์ดก็คือผมก็ไม่ได้สนิทกับฟอร์ดเป็นการส่วนตัว
หมายถึง กับทางกลุ่มเนี่ยมีการติดต่อกับฟอร์ดอยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อทางกลุ่ม ยังไงอะครับ
หมายถึงทางด้านของกลุ่มของเรากลุ่มราษฎรครับ
เขาจะ ติดต่อในฐานะเยาวชนปลดแอกครับแต่ไม่ได้ติดต่อกับฟอร์ดโดยตรง
ใช่ครับ อ๋อติดต่อในฐานะกลุ่มของเยาวชนปลดแอกแทนใช่ไหมครับ
ครับผม
อืมครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีข่าวว่าทางด้านของฟอร์ดเนี่ยได้ เรียกได้ว่าลี้ภัยทางการเมืองครับไปอยู่ที่ประเทศมาเลเซียต้องข่าวตรงนี้เนี่ยเราจะชี้แจงว่ายังไงบ้าง
ข่าวตรงนี้จะชี้แจงอย่างไรบ้างผมก็ยังยืนยันว่า เราอย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะครับก็
อืม
อย่าเพิ่งปักใจเชื่อถึงแม้จะมีการ ลี้ภัยจริงมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าประเทศนี้มันไม่ได้มีความยุติธรรมใดๆเลยแต่ทั้งนี้ก็แล้วแต่ก็ผมยังยืนยันว่าเรารอดูกันไปก่อนดีกว่า
อืม
ครับผม
ครับสามารถยืนยันได้ไหมครับว่าการที่ฟอร์ดเนี่ยลี้ภัยไปมาเลเซียเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงหรือไม่
อันนี้ผมก็ไม่สามารถยืนยันได้ครับ ครับผม ครับ
เนี่ย
ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้นะครับกับขุนแก้วรอริน channel 4เขาเรียกอะไรล่ะ5ผู้ถูกกล่าวหาม็อบ24กันยาไม่ต้องหัวเราะเลย
เป็นความเรียวของเจ้าของช่อง
เอา ไปให้หน่อยไปให้หน่อยคดีอะไรยังไงวะม็อบ
ค่ะ
ทวงว่าไม่ใช่
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มารายงานตัวนะคะตามนัดพบอัยการคดีวันที่ 24 กันยาค่ะเป็นคดีการชุมนุมหน้ารัฐสภานะคะซึ่งวันนั้นเองเนี่ยจริงๆจุดประสงค์พวกเราเนี่ยคือการไปรอดูการประชุมสภาในเรื่องของการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญเนาะแต่ว่าวันนั้นเนี่ยได้มีเจ้าหน้าที่รัฐสภาหลายคนที่หนีกลับก่อน พวกหนูก็เลยปักหลักกันอยู่ข้างหน้าแล้วก็มีการปราศัยพูดถึงความเดือดร้อนแล้วก็พูดถึงข้อเรียกร้องที่เราอยากจะยื่นไปค่ะ
ล่าสุดก็คือวันนี้วันที่1เมษา
ค่ะ
หน้าโง่ใช่ไหมที่เขาเรียกแบบฝรั่งไอ้ มีการสับขาหลอกอะไรไหมเข้ากับคอนเซปต์เอาคดีก่อนดีกว่าเขาว่ายังไงเห็นว่าเลื่อนนงเลื่อนนัดทัดเทพไม่มาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะวันนี้มีการรับทราบนัดในครั้งต่อไปค่ะครั้งต่อไปก็คือวันที่ 21 พฤษภาคมค่ะจะมารับทราบทีนึงว่าอัยการจะฟ้องหรือไม่ฟ้องอย่างไรค่ะก็ ตอนนี้หนูคิดว่าหลายๆคดีที่เป็น112ตอนนี้เริ่มเข้าสู่กระบวนการอัยการเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันจับตาดูให้ดีอะค่ะว่าท่าทีของกระบวนการยุติธรรมไทยจะเป็นอย่างไรต่อไป
เอารบกวนแค่นี้แหละคงจะหิวข้าวจ้าจ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมแล้วก็เดี๋ยวจะแอบเอาทนายเนี่ยเขาจะไม่ให้สัมภาษณ์เลยนะ นี่เฮ้ยใช่ไหมวะไม่ใช่เอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ทนาย
อ๋อส่งให้ก็เป็นทนายนะต่อไปอ่ะ ไม่ใช่ทนายนะครับเดี๋ยวน้องไม้กับน้องอัวต่างๆทัตเทพนี่ไม่มานะทัตเทพยังล่องหนอยู่เขาก็ถามกันว่า ไอ้ฟอร์ดทัตเทพ ลี้ภัยหลบลี้หนีภัย ไปแล้วหรือยังยังไงก็ไม่มีใครรู้นะครับบางคนก็บอกว่าอยู่ มาเลเซีย บางคนก็บอกว่าอยู่ ประเทศที่เคยเป็นอดีตอาณานิคมทั้งฝรั่งเศสอังกฤษแล้วก็ว่ากันไปเอานะครับตำรวจก็ไม่รู้ ก็คงไม่มีใครรู้21กรณีม็อบ24กันยาหน้ารัฐสภาไล่ขี้ข้าเผด็จการมันเป็นแฮชแท็กอย่างนั้นเขา เลื่อนไปอย่างที่น้องไม้ว่านะจ้านั่นก็คือ21พฤษภาคมเวลา 10 โมงเช้า ก็จะมาฟังว่าจะสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้องของอัยการ แล้วก็ ของทัตเทพเองนี่ ทัตเทพเองตำรวจเปรยๆมาว่าสัปดาห์หน้า ก็จะออก ขออำนาจศาลออกหมายจับอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ค่อยติดตามครับขุนแก้วรอริน channel ถ้ามีโอกาสก็คงจะ มาอัดเทปลงช่อง YouTube ให้ ตอนนี้น้องไม้ก็คุยกับทีมงานกระเทยแม่ลูกอ่อน ที่ เราก็ดูบรรยากาศแบบเขาเรียกว่าไลฟ์สไตล์ของน้องไม้ตอนนี้เอาไปแล้วเว้ย นี่ก็คือทีมงานกระเทยแม่ลูกอ่อนนะครับเอา ยังไม่ใช่กระเทยแท้นะต้องเป็นอีกอันนึงกระเทยตัวแม่เนี่ยเดี๋ยวจะไปเจอกันที่ยืนหยุดขังบ่อยๆเอาแค่นั้นแหละนะครับ ถือโอกาสได้ มาเนี่ยก็บรรยากาศการทำงานไอ้นี่เขาเรียกว่าใต้ถุนอัยการโอ้ยเดินไปเอาข้างหน้าดีกว่าจะได้เห็นให้มันครบองค์ มันก็จะเนี่ยพวกน้องอัวน้องอะไรต่างๆ ว่าจะสัมภาษณ์น้องอัวอีกมันก็คงจะรีบพูดไปสัมภาษณ์ไปก็ได้ขุนแก้วรอริน channel ไปจะไปไหนเดินเลยจ้า
โอ้มีช่องเป็นของตัวเองด้วยเหรอ
เขาเลื่อนไป3อะไรวะ 21
เลือกไป 21ค่ะ 21 พฤษภาคม 256
น้องอัวรับปากแล้วนะครับว่างๆก็จะไปยืน112 นาทียืนหยุดขังกับพลเมืองโต้กลับ ไปยืนวันละ1 นาที 12 วิแบบขุนแก้วรอริน channel เนี่ยโอเคอย่างนั้นล่ะไปเดินทางปลอดภัยกันทุกคน เนี่ยเดี๋ยวจะให้มาดูมันเขามาอัยการเนี่ยก็จะเป็นตึกอัยการ เฟิบ เนี่ย ก็เป็นตึกอัยการถนนรัชดาภิเษก ตรงนี้ก็จะมีเสาธงยักษ์อยู่ด้วย เจอแดด นะครับกับขุนแก้วรอริน channel ก็ได้มา อัยการ เขา แกนนำม็อบราษฎรต่างๆม็อบหน้ารัฐสภาเขาก็มารายงานตัว เอาปิดท้ายอย่างนี้แหละ มันเป็นอะไรเนี่ยมันเขาเรียกว่าสระบัวหน้าอัยการ ปิดท้ายขุนแก้วรอริน channel จากกลับมาจากอัยการนะครับ มาดูบรรยากาศการทักทายของบรรดาผู้ประกาศเมื่อสักครู่คุณจี้ให้ผมเปิดประตูรถให้ คือเริ่มจะเป็นแบบอำมาตย์ท่าทีศักดินาแล้วมั้ง
เป็นสายแนวขอให้อวยยศให้ด้วย
ความจริงประตูรถพังเปิดไม่ได้
วันเอพิฟูเดย์
นี่แหละครับพัชยามหาธโนธรรม และ วีรนันท์กันหา ส่วนนี้ก็เป็นทีมงานนะครับอันนี้ผสมเหล้าอร่อยอร่อย เอาแค่นี้แหละเดี๋ยวเจ้านายว่า
หนึ่งในนั้นเป็นหลักเรื่อง The King Can Do No Wrong ด้วยนะคะที่ควรจะต้องกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ ท่าทีของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยควรจะต้องดำรงอยู่ด้วยกฎของ The King Can Do No Wrong
เหตุการณ์ในวันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่